เจ้าหน้าที่เร่งขยายผลจับกุมเครือข่ายเยาวชนจำหน่ายยาเสพติดผ่านสื่อออนไลน์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหลังเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมได้ภายในห้องพักแห่งหนึ่งครับ วินาทีที่ตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชทั้งในและนอกเครื่องแบบพยายามเข้าจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งก่อนที่เยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ปีซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายค้ายาจะตัดสินใจกระโดดลงจากชั้น ห้า จนร่างกระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการตรวจสอบก็พบว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดเครือข่ายนี้ใช้ชื่อว่าป่าพระโวยซึ่งมีความหมายว่าเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดจากชุมชนป่ามะพร้าวอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โดยจะใช้ชื่อนี้เป็นสัญลักษณ์ในการในสื่อสังคมออนไลน์เพื่อจำหน่ายยาเสพติดให้กับลูกค้า จากการเข้าตรวจค้นในห้องพักเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มเยาวชนได้เพิ่มอีกหนึ่งคนพร้อมกับกระสุนปืนอาวุธปืนเครื่องชั่งดิจิตอลยาเสพติดชนิดยาไอซ์และบัญชีลูกค้าจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานและอายัดตัวผู้ต้องหาไว้ดำเนินคดีต่อไปครับ